คักแล้วครับรอบนี้คักแล้วโอ้ยพูนโอ้ย เอ้ย ใหญ่แล้วมาแล้วโอ้เพิ่นน่ะก็สอนน้ำกลนเลยโอ้ยคุณสอนก็สอนก็ถือกี่เอ้า1 2 3ครับนี่ โอ้หาเบิ่งยากครับบรรยากาศแบบนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศริมตะฝั่งโขงครับ จุดที่ผมอยู่จุดนี้คือปากบ่องครับ ตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับ บรรยากาศคึกคักแฮงครับโอ้ยเบิ่งพี่น้อง <coughs> พี่น้องมาหาปลาครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งไทยฝั่งลาวเต็มไปเบิด หว่านแล้วครับตอนนี้เริ่มหว่านแหแล้วครับ นะ เบิ่งบรรยากาศครับ เซียนแหสองคอนครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งแบบ ไกลๆเลยครับมื้อนี้แต่ก่อนก็เห็นแต่ในโทรศัพท์คือกันเพิ่นถ่ายลง ต้องจอบเบิ่งน้ำคือกันครับมีการเบิ่งบาดน้ำ <laughs> เบิ่งบรรยากาศ พ่อใหญ่แล้วก็จอบครับได้พักคือกันครับป้าย้อน ได้หยุดประมาณ30นาทีคือกันกับ อยู่ทางหาดชมดาวครับคล้ายๆกันเลย พี่น้องฝั่งนั้นหลายครับนี่ ตั้งแคมป์เป็นจุดเป็นจุดเลยครับ แต่ว่าเสือกแหสิบ่ยาวครับทางนี้ <coughs> โอ้ย เอาโอ้ยปลาโจกครับพี่น้องสองโอ้ย สองตัว โอ้ย สองตัวครับปลาใหญ่เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ อุ้ยตะวันซ้อนหลาย บรรยากาศ ธรรมชาติปีนี้ ดันปลาขึ้นมาต้อนรับพี่น้องที่มาจากกรุงเทพเลยครับ เอาอึ้งเอาอึ๊บ นี่สอนกระตักคือกันครับ สอนกระตักแหกะวานครับจุดนี้ เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งสอนครับสอนบ่มีหยังครับ ลุ้นแหพ่อใหญ่เล่าบาดนี้ เอาเบิ่ง เป็นไดพ่อใหญ่ บ่สู้นพ่อใหญ่วะ มา โอ้เป็นหลอบเป็นหลอบเนาะครับเนาะ
โอ้ยพี่
เอาลุ้นกันเบิ่งครับ ดึงแหขึ้นมาแล้วเอา เพิ่นน่ะบ่มีหยังครับ ขาวสะอาด เบิ่งพ่อใหญ่แล้ว โศกสิมันอยู่บ่เอา ไหนล่ะ อึ๊บโอ้บ่มีหยังเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวรอรอบหน้าครับอุ้ยแต่ว่าสอนประโจกเขาเจ้าเนาะ ทางนั้นสิเป็น ตักสอนครับคัดถ่ายตักเลยผู้ยามมองกับยามครับโอ้แนมลงไปผม นี่ครับตอนนี้ผมก็ย่างมาเรื่อยๆครับได้ประมาณ100กว่าเมตรเลย ทำไรครับมีอยู่2จุดจุดนี้เขาเอิ้นว่าปากบ่อง แล้วก็เทิงกันขึ้นไปสิเป็นถ้ำไหล ก็บ่ไกลปานใดครับประมาณ 200-300 เมตรเป็นว่า ย่างมาเรื่อยๆครับ ในการหาปลาช่วงนี้ปลาย่อนเพิ่นก็สิงดประมาณ30นาที แล้วก็จังสิหว่านกันใหม่ครับตักกันใหม่ มีหลอบไผหลอบมัน โอ้ยพี่น้องฝั่งนั้นก็เต็มครับเป็นปุ่มอยู่ นั่นแหละครับ เอา ทางย่างไปก็สิมีหินแบบสวยงามไปอีกแบบครับ กุ้งหวาน้ำครับมักหวาน้ำ สามารถกินได้ครับหน่วยสุกของมัน อ๋อมีทางหลดลงมาคือระวายดี พูดครับพอแนมเห็นแหละตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ อีกประมาณ200 เมตรครับ
200คือเก่าเลยเนาะ
เอามาเบิ่งบรรยากาศเป็นตักสอนครับ ลุ้นกันเบิ่งเอา เอามีแต้มอยู่ครับโอ้ยใหญ่เติบเนี่ยเจิบซ้ำเหนียว เอาถือแล้วครับว่างันถ่ายน้ำโบทันครับ นี่โอ้ย3ตัวครับบาทนี่ อุ้ยพี่น้องฟังนั่นได้แบบหลายเลยครับอุ้ยอุ้ย คักคักคัก พี่น้องฟังนั่นได้หลายแห่งครับ บาทละเป็น10เป็น20คนละแน่เบิ่ง อุ้ย <laughs> ทางนี้เว้ายอครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง
พวกผมเอาเรือลงมา
<coughs>
เตรียมให้พร้อมมันสิดัง
โอ้ได้อีกแล้วโอ้ย ยังคือได้ทีแต่เนาะม่วนแล้วเว้ยแนวนี่ โอ้ เอาลุ้นกันอีกครับพี่น้องโอ้ย โอ้บ่มีครับรอบนี้เอ้าซ่อนนี่เขาเอิ้นว่าตักซ่อนครับ ตักซ่อนซ่อนกันเลยนี่ ซ่อนทีบ่ขึ้นได้ละวันนี้ได้3ครับโอ้ สุดยอดดีๆว่ะกำลังเคยเห็นนี่ ตักซ่อนแบบซ่อนกัน บรรยากาศครับมื้อนี้ เขาเอิ้นว่าทำไรบ่ครับหรือยังอยู่นี่ ทำไรครับทำไรจุดนี้สีเทิง ผาวัดใจทำไร เอา เรียบร้อยแล้วครับผ่านไปแล้วพวกมัน บาทเดียวได้เกือบ10 กว่าโตครับว่างั้นอุ้ยคักหลาย นี่ครับ สดๆตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ ปลาย่อนใหญ่ เปลี่ยนผู้ใหม่ครับบัดนี้โอ้ย เปลี่ยนครับเพิ่นสิให้แต่ละคนนี่เอาพอได้กิน ให้10 กว่าโตขึ้นไปครับแล้วก็จังเปลี่ยน เอาสำพอสมควร ให้ผู้ใหม่ตักอีกบัดนี้ครับ บรรยากาศครับพี่น้องฟังนะอุ้ยขากหลาย นั่งคล้ายๆกันคล้ายๆกันครับอุ้ยเนี่ยเบิ่งที่พุ่น อุ้ย คัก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  ได้ไล่กันครับทางนั้นก็ได้โอ้ เกือบเป็น10พูนแล้วหาบาทเดียวหันโอ้ย เอาลุ้นกันนี่ครับเปลี่ยนผู้ใหม่แล้วบาดนี้ เบิ่งพ่อใหญ่แล้วตักเบิ่งครับบาดนี้ปลาเริ่มมาอีกรอบแล้วตอนนี้ โอ้ แนมเห็นแล้วครับปลากระแตบน้อยๆนี่แน่เต้นออกซะนั่นครับ โอ้ ปลากระแตบ เอาพักยกก่อน เอาลุ้นกันดีครับพี่น้อง รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับ งดมาเฮิงเติบเลย มีแล้วมีแล้วมีแล้วนี่อุ้ย คักหลายคักหลายครับ ปลาย่อน อู้ตัวงามคักเนาะ เริ่มมาแล้วพ่อใหญ่เริ่มมาแล้ว กำลังเปลี่ยนกำลังเปลี่ยน กำลังได้ครับ โอ้เพิ่นน่ะก็ตัก ผู้เดียวอยู่พุ่นเลยโอ้ พี่น้องฟังนะได้ตลอดเลย คักอีหลี เอา มีแต่ปลากระแตบเนาะโอ้มีปลาย่อนอยู่เว้ยนี่ ติดอีกแล้วโอ้ย พ่อใหญ่แล้วเริ่มมาแล้วมาเรื่อยๆแล้ว ตัวใหญ่ตัวงามคักเนาะ ยอดเลย เอา คักแล้วครับรอบนี้คักแล้วโอ้ยพุ่นโอ้ย เอ้ย พ่อใหญ่แล้วมาแล้วโอ้ย บาดถือกระถือจังสิแหละโอ้ย คักหลาย เพิ่นน่ะก็ซ่อนน้ำก้นเลยโอ้ยผู้ซ่อนก็ซ่อนก็ถือกี่เอ้า1 2 3ครับนี่ อู้หาเบิ่งยากครับบรรยากาศแบบนี้โอ้ย บาดซ่อนก็ได้อีกบักหลายเลย ใส่ใหญ่แห้งครับอู้ยตอนซ่อน โอ้ ปูน โอ้ ยังมาเรื่อยๆครับปลาช่วงนี้ยังมาเรื่อยๆ